เย้ผมเป็นรุ่นลำลูกกานะฮะวันนี้มาดู ออนิว 2.5 นะครับนี่เทอร์โบเดิม นะฮะเทอร์โบเดิมอินเตอร์เดิมแล้วก็มี remap นะครับผม อันนี้ลูกค้ามาทำโบวิทท่อลูกค้าออกหน้าเพลานะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงดีกว่าไปรุ่น หวานเจี๊ยบแค่ไหนนะ เอาเรื่อง เป็นไงเป็นไงหวานนะ หวานมากไปรุ่น พอแค่นี้พอฮะอยู่ในบ้านนะเดี๋ยวมาดูอีกคันครับดีแม็กเก่านะครับ 2.5 เหมือนกันครับผม เก่าแต่เก่านะครับผมมาดูฮะอันนี้เทอร์โบเดิมเหมือนกันครับนี่ดูเทอร์โบเดิมมิเตอร์เดิมครับผม remap อย่างเดียวเหมือนกันครับนี่เป็นไง เดี๋ยวไปฟังเสียงที่เดิมเลยวัยรุ่นหวานเจี๊ยบแค่ไหนหวานเหมือนกันบอกเลยหวานจนมดขึ้น ไม่ต้องบอกนะวัยรุ่น เป็นไง ได้ปะ หวานเจี๊ยบตอนนี้ผมอยู่ อุดรนะครับสนใจติดต่อมาครับจุ๊บจุ๊บ
ควาย เหยินลำลูกกา